โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย ตกใจหมดเลย เกมอะไรเนี่ยมันมันน่ากลัวจังเลยอะคะทุกคนดูสิเฮ้อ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  <laughs> เอาละค่ะก็สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Love Cut นะคะ หรือแปลว่าเอิ่มรักปิ๊งปิ๊งรักนะคะ ทุกคนเด็กสาวที่อยู่ตรงหน้าจอของเราเนี่ยอือหืออือหืออือหือดูแบบเป็นสาวที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะอ้าวเฮ้ย อันนี้คือเราเข้ามาแล้วเหรอ คือแบบเริ่มเกมแบบงงๆนะคะ ก็สำหรับเกมนี้นะคะ ถ้าใครที่สนใจอยากจะเล่นนะคะ เดี๋ยวปอจะทิ้งลิงก์นะคะ ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะผม มาสิ โอ้ตรงกำแพงนะคะ ก็จะมีรูปศิลปินนะคะ เต็มเลยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเอิ่มมันคือใครนะคะ ทุกคน เออนี่คือห้องของฉันนะคะ และนี่คือเป็นปฏิทินตั้งแต่ปี สองพันสาม แล้วนะคะ เฮ้ย นี่มันปี สองพัน เท่าไหร่แล้วนะ ลืม เฮ้ย อันนี้คืออะไร ด้านนี้นะคะ น่าจะเป็นประตูนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยออกไปไม่ได้ อ้าว ออกได้เหรอ เฮ้ย เราเปิดประตูได้ด้วยอะ แล้วก็กดชิปนะคะ เพื่อวิ่งได้ด้วยนะคะผม อ๋อ เดี๋ยวนะ แปลว่าด้านนี้นะคะ คือเป็นหน้าบ้านเราค่ะ อ่า แล้วก็ห้องนี้นะคะ เป็นห้องน้ำค่ะ โอ้โห แต่ว่าทำไมห้องน้ำเธอเนี่ยไม่มีชักโครกเหรอคะ ไปจ้าทุกคน เราจะไปดูนะคะว่าเกมนี้เนี่ยจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่านะคะ ด้านนี้นะคะเหมือนเราจะเห็นนางพยาบาลคนนึงค่ะ ยืนอยู่หน้าบ้านนะคะทุกคน แต่ปอไม่แน่ใจนะคะว่านางพยาบาลคนนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเราหรือเปล่านะคะ หรือว่าเขาเนี่ยจะเป็นแค่ prop หรือเปล่า เออ อันนี้เราต้องกด E นะคะ go to school ปึ๊บ เฮ้ย ว้าว นี่ค่ะ เรากำลังเดินไปโรงเรียนนะคะทุกคน เปิบ อ่ะ โอ้ ถึงโรงเรียนแล้วครับผม เออ เดี๋ยวนะ อันนี้คือเราตั้งค่าอะไรได้ไหมอะ เหมือนว่าเราจะตั้งค่าอะไรไม่ได้เลยนะคะทุกคนคือ แต่ว่าเราเนี่ยเดินได้ปกติเลยนะคะ นี่อย่าบอกนะว่าทั้งโรงเรียนเนี่ยมีแค่สี่สาวนะคะ หนึ่ง สอง สาม รวมเราเนี่ยก็คือเป็นสี่คนนะคะ ฮะ เอาดี ทั้งโรงเรียนมีอยู่สี่คนเนี่ยนะ มันใช่เหรอ <laughs> แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะคะเราขอเดินรอบๆโรงเรียนก่อนแล้วกันนะคะนี่คือเป็นห้องเรียนค่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนดูสิคะว่าโต๊ะนี้นะคะเป็นโต๊ะที่ถูกเพื่อนๆนะคะเขียนบูลลี่ค่ะใครกันนะที่นั่งโต๊ะนี้นะคะคงจะเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดเลยเหรอมั้งคะโอ้ ปอว่าโรงเรียนนะคะก็แบบทำดีอยู่นะเพราะว่าแต่ละห้องเนี่ยมีเก้าอี้หมดเลยนะคะแต่ว่าแค่ไม่มีตัวละครเฉยๆนะคะทุกคนคือแบบว่าปอเนี่ยหันได้ตามใจชอบเลยนะไม่มีกระตุกเลยนะคะทุกคนแต่ว่าภาพเนี่ยอาจจะมีการสั่นนิดนึงนะคะอันนี้คืออะไรเปิดได้ไหม เอ้า เราเปิดประตูตรงนี้ไม่ได้เหรอ เอ้าเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้นะคะมีเตาเผาอะเราเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้หรอสงสัยเราคงต้องลองดูแล้วล่ะค่ะว่ามันใช้การได้หรือเปล่านะคะปึ๊บเฮ้ยห้องนี้เปิดได้อันนี้นะคะน่าจะเป็นห้องน้ำนะคะแล้วก็โอ้ มีน้ำด้วยนะแล้วก็ด้านนี้นะคะเป็นด้านที่เอาไว้อาบน้ำนะคะทุกคนว้าวเฮ้ย ตรงนี้เหมือนจะมีโกดังด้วยใช่เลยค่ะเป็นโกดังจริงๆด้วยนะคะแล้วก็เราเนี่ยเปิดได้ด้วยนะคะอะไรอะ ลักษณะเหมือนจะเป็นเครื่องเกมเลยอะแต่ว่าเราเราเก็บไม่ได้นะคะทุกคนเห็นปะเฮ้ยไม่ใช่สิมันคือมือถือนี่นาเอ้ย มือถือของใครกันนะไปครับผมเดี๋ยวเราจะวิ่งไปทางนี้นะคะแล้วเขาจะมีอุปกรณ์ให้เราหรือเปล่านะปึ๊บเฮ้ยตรงนี้เข้าได้ด้วยอ่ะอันนี้นะคะน่าจะเป็นในอาคารเรียนแล้วแหละแล้วก็ห้องนี้นะคะเป็นห้อง เอ อาร์ ที Club นะคะเป็นห้องเปล่าๆนะคะทุกคนนี่แต่ว่าห้องนี้นะคะมีคอมพิวเตอร์ด้วยอ่ะอุ้ยเอาดีดูสิเป็นคอมที่แบบว่าน่ารักน่ารักนะคะทุกคนไหน มีชั้นสองหรือเปล่านะคะขอดูชั้นสองหน่อยซิว่ามีอะไรบ้างนะคะชั้นสองก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆเลยนะคะแล้วก็จะมีห้องเรียนด้วยนะคะทุกคนก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันมีตัวละครน้อยไปหน่อยอะ เดี๋ยว โรงเรียนอะไรวะเนี่ยมีนักเรียนแค่สี่คนนะคะแล้วมันจะมีอุปกรณ์ให้เราไหมอะอย่างเช่นมีดนะคะเออมันคืออุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนะจ๊ะมีชั้นสามด้วยเหรอเอาดี เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนเราจะเห็นใครบางคนค่ะอยู่ในห้องนี้เลยอะ อุ๊ย สวัสดีค่ะเอ้ยเดี๋ยวนะผู้ชายคนนี้นะคะลักษณะเนี่ยเหมือนจะเป็นผอ.เลยปะเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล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 ใครก็ไม่รู้นะ <laughs> ไปดีกว่า ฮะ เฮ้ย เอาดี อันนี้คือเป็นห้องพยาบาลนะคะ แล้วก็จะมีนางพยาบาลหนึ่งท่านค่ะ ยืนสวยๆอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อุ๊ย หน้าตาน่ารักน่าชังจริงๆเลยอะ ดูสิ ตาแบ๊วเชียวนะคะเนี่ย ไหน มีแค่นี้ใช่ไหม ไหนปอขอดูฝั่งนู้นสิ เหมือนปอจะเห็นอะไรบางอย่างเลยนะคะ เนี่ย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  มันคือชมรมดราม่าคลับค่ะทุกคน ว้าว ภายในห้องนะคะก็จะมีเวทีด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อผ้าด้วยนะ แต่ว่าเราเนี่ยใส่ไม่ได้นะคะ แล้วก็ห้องนี้เลยค่ะ เป็นห้อง music club นะคะ ก็คือว่าเป็นห้องที่เกี่ยวกับดนตรีนะจ๊ะทุกคน เออ มีเปียโน มีไมโครโฟนด้วยนะคะซื้อยาคู มายายูอ๋อไม่ใช่ แล้วก็ห้องนี้เลยนะคะ ห้องอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกทุกคน แต่คือเป็นห้องเปล่าๆเลยนะคะ ไปครับ เดี๋ยวปอจะขึ้นไปที่บนด่านฟ้ากันดีกว่านะคะ เผื่อว่ามันจะมีอะไรนะจ๊ะ อ้าว ยังไม่ใช่ด่านฟ้าอีกเหรอ อันนี้คือเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้นะ ดูสิ เป็นห้องเปล่าๆหมดเลยนะคะ เราขอขึ้นมาชั้นสูงสุดเลยแล้วกันนะคะ อันนี้คือเป็นด่านฟ้าทุกคน คือแบบด่านฟ้าโล่งมากๆเลยนะคะ เออว่ะ ก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะ เอ่อ ปรับอะไรได้เลยนะคะทุกคน ไหนขอกลับไปที่ชั้นหนึ่งซิ เดี๋ยวนะ นี่ฉันทำอะไรกับพวกเธอได้บ้างเนี่ยฮะ ฮัลโหล แถวนี้พอจะมีอะไรให้ฉันใช้บ้างไหมนะ อ๋อ นี่ไง เรากดคุยได้นี่นาทุกคนเห็นป่ะ แต่ก็ได้แค่คุยนะ ไหนดูสิ ว้าย ว้าย อะไรอ่ะ เดี๋ยว เมื่อกี้ปอไม่ได้ถือมีดนะ แต่ว่าปอเนี่ยไปกดโดนตัว F นะคะ แล้วนางก็คือฆ่าเลยนะคะทุกคน อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย ศพบั๊กค่ะ เมื่อกี้ศพบั๊กก็หายไปแล้วทุกคน มา ปึ๊บ อ้าว อะไรอ่ะ กด Y เหรอ คือแบบว่าเป็นเกมที่ออกงงๆนิดนึงนะคะทุกคน อยู่ดีๆก็ไปฆ่าเขาเฉยเลยนะคะ เฮ้ย โอ้ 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 เออ นี่ นี่เธอเอาอะไรฆ่าเขาอะ เพื่อน เดี๋ยว what อันนี้คืออะไร กด A เหรอ เอ้ย ไม่ คือแบบว่าตัวละครเนี่ย มันกดคุยเองนะคะทุกคน แล้วก็มันฆ่าเองเลยค่ะ My God เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย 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 อุ้ย ตอนนี้คือตัวละครนะคะ เริ่มจะบ้าแล้วนะคะ แล้วก็ในโรงเรียนเนี่ย เหลือแค่เราคนเดียวเท่านั้นนะคะ สรุปแล้วเนี่ย เราควรที่จะโหลดมาเล่นดีไหมทุกคน <laughs> งั้นเอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยดูคลิปปอก็พอแล้วค่ะ คือปอคิดว่านะมันก็แบบไม่ได้มีอะไรเลยทุกคนค่ะ แต่ว่าเราก็เข้ามาเล่นขำๆได้อยู่นะคะ เอาละค่ะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน